สวัสดีทอม
Heyo.
น่าจะเอามาเล่นในวัน เอพริลฟูล Day ใช่ไหม
Yay!
สวัสดีบิลลี่
Uh, huh? Oh. Mm-hmm.
แดนและเอ็ดนากำลังเล่นกันในวัน เอพริลฟูล Day งั้นเหรอ นายคิดว่าไงทอม นายมีวิธีสนุกๆที่จะเอาคืนพวกเขาไหม เราได้อะไรมาเนี่ย
Hey, hey. Uh-huh. Mm. Mm.
เครื่องขว้างขนมพาย มันต้องสนุกแน่ๆ ดูเหมือนแดนและเอ็ดนากำลังทำงานกันยุ่งจนไม่รู้ว่าการเล่น เอพริลฟูล Day กำลังจะเริ่มแล้ว ตรงเป้า
Yay!
คราวนี้ถึงตาของเอ็ดนา
Hmm.
เยี่ยมมากทอม ทั้งสนุกทั้งอร่อยเลย
Mm-hmm.
Yeah.
โอ้บิลลี่ ไม่คิดว่ามันมากไปสำหรับแดนและเอ็ดนาเหรอ บิลลี่พอแล้ว มันไม่สนุกแล้วนะ แดนและเอ็ดนาวิ่ง ตามเขาไปทอม บิลลี่แกล้งมากเกินไปจนพวกเขากลัวแล้ว เครื่องยนต์เกิดคลุ้มคลั่ง บิลลี่ นายทำอะไรลงไป เลอะไปหมดเลย
Mm-hmm.
นายทำให้เครื่องยนต์เป็นปกติได้ไหม
Mm-hmm.
ไม่ต้องกลัวนะ ทอมจะซ่อมมันเอง
Mm-hmm. Oh. Uh-huh.
เอาเลยทอม นายทำได้
Ha ha. Way.
นายทำได้แล้ว
Yay. Yay. Mm-hmm.
คราวนี้ยังไงต่อ เราจะทำความสะอาดยังไง
Hey,
เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดเป็นไอเดียที่ดี มาลงมือทำความสะอาดกันเถอะ ไม่เป็นไรบิลลี่เราต่างก็เคยทำผิดพลาดนายขอโทษที่เล่นพิเรนเกินไปใช่ไหม
Mm-hmm.
แดนและเอ็ดน่ายกโทษให้บิลลี่ไหม
Huh? Mm-hmm.
Mhm.
Mm.
Uh-huh.
Oh.
Eh.
เป็นความคิดที่ดี ทำไมพวกนายทั้งหมดไม่ช่วยทอมทำความสะอาดล่ะ
<laughs> Uh-huh.
อันสุดท้าย
Hey, hey.
หลบเร็ว โอ้ทอมนายเป็นตัวพ่อเรื่องแกล้งคนอื่นเลยนะขอให้อร่อยกับของว่างนะทุกคน